ที่แล้วครับ กรรมการบอกขอให้เสียงเบาๆไว้ครับกำลังจะปล่อยตัวครับ กลับมาเข้าที่อีกครั้งครับ ระวัง ออกตัวครับ อ ออกตัวไปแล้วกลุ่มที่สอง ใครส่งไม้ก่อนกันครับโอ้โหภาพจากกล้องไม่ชัดเลย โอ้โห ดูสโตขาเป็นยัง พอจะเห็นแล้วนะครับใครส่งไม้ก่อน ไม้ที่สามไม้ที่สี่ส่งไปแล้วครับ ไม้สี่แล้ว ไม้ห้าอ้าว มีการถอยไปรับข้างหลังนะครับเราจะถอยไปรับข้างหลังได้ ไปครับโอ้สโตกแรงจริงครับจากไหนครับเนี่ย โอ้โห มา มาแรงจริงครับ
เส้นชัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
เทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ
วิ่งผ่านห้า
มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเทศบาลเมืองหัวหินมาเป็นอันดับสองนะครับแล้วเทศบาลเมือง
ที่เหลืออีกสองทีม
นคร นครปฐมมาเป็นอันดับที่สามครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคู่ชิงทีครับ